เย้เด็กซังเด็กซังนี่
นี่
โอเคครับผมเรียนบัญชีครับพี่
อะไรนะ
ก็เลยครับผมเรียนบัญชี
เอาดีเรียนบัญชีแต่ฟอร์มช่าง
ผมจะฟอร์มช่างอ่ะเผื่อมันเฟี้ยว
อ๋อเออมึงมึงเจริญละเจริญละ
เอาความจริงอ่ะเรียนช่างไฟจบปะ
เอาดีช่างไฟเหรอ
นี่มันจะพูดบัญชีหาพ่อมึงเหรอ
ที่พูด
ไอ้บอมถามแม่งนี้ว่าที่ไหนที่ไหน
อ้าวจบปสองแล้วพูดอย่างนี้ป่ะจบปสองแล้วอ่ะ
ที่ไหน ที่ไหนเนี่ยที่ไหนเนี่ย
เทคนิคอ่ะ
เทคนิคไหนเนี่ย
เทคนิคไหนอะ
สมุทรปราการจบปะ
อ๋อ
ติดโควิดนี้เนี่ย
โควิดไหมเนี่ย
กูว่าเป็นกูว่าเป็นแล้วล่ะ
เฮ้ยเอาดีเคยตีกันด้วยเหรอ
กูว่าเป็นโควิดแล้วล่ะไอ้เหี้ยเนี่ย
แหมไอ้เหี้ยเอ้ย
ประหวานประหวานไอ้บอมประหวาน
ไม่
เออบอมบอกดิประหวานประหวาน
ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่
กูกูจำได้กูเคยตีกับมึง
เอ้ยทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย
ตีกับแม่มึงอะกูอะ
ไม่กินเหล้าอ่ะ
แม่ เออ
เรา
โอ้โห
จบแล้ว เรากินเหล้าอ่ะ
ผง
ไอ้สัตว์หรือบอกแล้วว่ามึงกินท่อมหรือมึงจะกินท่อมหรือไง
ไม่เอากินแม่มึงอะกินน้ำเงาะแม่มึงอะ
ไม่ถ้ามึงจะกินท่อมอ่ะแต่กูยีใบให้จบเปล่า
ปัญญาอ่อน
หรือมึงจะดูดกัญชาเดี๋ยวกูจำให้ เอาว่า
ปัญญาอ่อน
นี่มึงเอาดีๆเพื่อน โอ้โห
ไม่
my friend
มึงไอไอไอตัวหลังมึงมาทำอะไรอะ
ตบดิบอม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 ตบ
ไม่มึงเรียนจบยัง
ตบดิ
เอา
จบแล้ว
ง่ายๆเลยมึงเรียนจบยัง
กูเรียนมึงว่าหน้ากูอยู่เท่าไหร่
มึงยังเรียนไม่จบ
กูเรียนจบแล้ว
จบอะไร
มึงจะรู้ไปทำไมอะ
เฮ้ยมึงจบอะไรอ่ะ
เป็นพ่อกูเหรอถึงกูถึงบอกเนี่ย
ไม่ มึงจบอะไรอ่ะเพื่อน
จบทั้งไฟ ร้อยย้อน
อะไรวะ มึงจบปสวะ อะไรวะ
ก็กูจบมาจากที่เดียวกับมึงอ่ะเพื่อนนักเลงรุ่นเดียวกับมึงอะมึงจำไม่ได้เหรอ
เทคนิคอะไร มึงเทคนิคอะไร
โอ้โหการ
เฮ้ย มึงเอาดี มึงรุ่นน้องกูไอ้สัตว์มึงเตรียมไหมมึงเตรียมไหมไอ้สัตว์มึงเตรียมไหม
มึงอะต้องเตรียมไอ้สัตว์รุ่นพี่เหี้ยอะไร
มึงเตรียมไหม
อะไร
ไอ้สัตว์มึงเตรียมไหม
ไม่
สิบสร้อยสิบสร้อยทอง
รุ่นรุ่น ไม่รุ่นรุ่นพี่เหี้ยอะไรให้รุ่นน้องเตรียมมึงอะต้องเตรียมให้กูดูกูเป็นรุ่นน้องมึงถูกไหม
เตรียมพ่อมึงไงสัตว์กูรุ่นพี่กูใช้มึงไอ้สัตว์กูสั่งมึงไปเตรียมไหมสิบสร้อยสิบสร้อยสิบสร้อยทองไป
เอ้ากูเป็นรุ่นน้องกูใช้มึง ไม่มึงตบเพื่อนมึงมึงตบเพื่อนมึงดิข้างหลังตบเพื่อนมึง
สัตว์ สิบสร้อยทองไปมึงอ่ะมึงอ่ะมึงอ่ะไปสิบสร้อยทองไป
ไม่มึง มึงอ่ะมึงอ่ะมึงอ่ะตบเพื่อนมึงดิข้างหลังมึงอะไม่แล้วพ่อแม่มึงรู้ไหมเนี่ยมึงดูดบุหรี่รู้ไหมเนี่ย
มึงอ่ะไปสิบสร้อยทองไป
ไอ้เหี้ยอะไรสิบถ้อยทองไอ้เหี้ยอะไร
สิบสร้อยทองหรือจะสิบสร้อยเพชรไอ้สัตว์สิบสร้อยเพชรไม่ใช่สร้อยทองนะไอ้ควาย
เหี้ย อะไร
ไอ้เหี้ยมึงรักโลกจริงไหมเนี่ยไอ้ควาย
อะไร กูรับระบบกูอ่ะ นู่น
แล้วบอกพ่อมึงไม่รู้จักสร้อยทองสร้อยเพชรบ้าเปล่า
อ้าวแล้วระบบพ่อมึงรู้จักเหรอ
ไอ้ คุย
มึงไม่รู้จักอ่ะ
มาดิไอ้เหี้ยมึงไอ้เหี้ยมึงมันไม่ใช่หรอกมึงไม่ใช่เทคนิคสมุทรปราการมึงไปฝึกที่อื่นดิ
มึงไม่รู้จัก นักเลงรุ่นเดียวกับมึงจำไม่ได้ทำลืมนี้เหี้ย
เฮียมึงเรียนช่างอื่นน่ะที่ไม่ใช่ช่างไฟอ่ะเทคนิคสมุทรปราการอะบอกเลย
ช่างไฟ ช่างไฟจริงๆ
เฮ้ยบอกดิช่างกลโรงงาน
มึงรุ่นที่เท่าไหร่
ฮะ
มึงรุ่นมึงรุ่นเท่าไหร่
กูรุ่นกูรุ่น กูรุ่นหนึ่ง
มึงพ่อมึงไอ้สัตว์รุ่นหนึ่งแก่ตายแล้วไอ้ควาย
ก็เนี่ยหน้ากูแก่ไหมหน้ากูแก่
มึงแก่ตายแล้วไอ้สัตว์มึงอย่ามาตอแหลไอ้สัตว์ขอร้อง
เนี่ยกูกูกูอายุเก้าสิบถูกไหม
ไปคุยกับขี้ไปสัตว์อายุ
จบ
อะไรนะ
เก้าสิบไปคุยกับขี้ไปอายุเก้าสิบ
อะไรเป็นขวย
เป็นขี้อะไรไอ้สัตว์
อะไรเป็นขวย
อ่ะกูบอกเลยว่ากูอยู่สมุทรปราการมึงมาเดะไอ้สัตว์มึงมาเดะ
เอาได้กูอยู่สมุทรสาครใกล้ๆมึงอ่ะมึงกลัวปะ
คิดว่าแบบ
กูให้มึงสามคนเลย กูคนเดียวพอ
กูมีกูมีคนเดียวไหน
จบปะ
กูอีกสามไหนอีกสองคนไหน
หรือมึงจะเล่นหมาหมู่หรือจะตัวตัวๆกูก็ได้นะ
น่ะกูให้เพื่อน
แล้วแต่มึงอ่ะ
กูให้
มึงบอกนิดนึงหนึ่งกูเป็นโควิด
กู
ก็มาเดะไอ้เฮียหนึ่งหนึ่งกูก็ได้หมดไอ้สัตว์
ไอไออ้วนอ้วนหนึ่งกับอ้วนสองกับมึงอ่ะสองตัวกูให้หมดเลย
ก็มาเดะไอ้เฮียกูว่ากูซัดเพื่อนมึงอยู่อะไอ้สัตว์ก็มาเดะ
ไหนเพื่อนกูกูไม่กูไม่ได้เพื่อน
เฮียตอนตอนกูเรียนประวัติกูว่าโชคโชนเหรอวะกูบอกเลย
เย้
เป็นไงเป็นไงไอ้บอมไหนเป็นไง
เบิดเยอะเบิดเยอะ
กูไม่ได้ขิงว่ะกูพูดเรื่องจริงว่ะไอ้สัตว์
ไหน ไหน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 เล่าวีรกรรมให้กูฟังหน่อยวีรกรรม
เฮียมึงจะดูแผลกูไหม
อ่ะเดี๋ยวดูดูดู
ไอ้เหี้ยนี่ก็รั่วนะ
ไม่เปิดหรอกกูใส่เสื้อคลุมอยู่ปะ
ไอ้เหี้ยนี่ก็รั่ว
ไหนเอ้ามึงเอ้าไหนพวกจะให้กูดูอ่ะ
อ้าวกูใส่เสื้อคลุมอยู่เห็นไหมมึงเห็นไหม
เอามึงก็ถอดดิโง่มึงถอดไม่เป็นเหรอไอ้ควาย
ควาย กูไม่อยากโชว์แผลให้คนอื่นดูอ่ะไอ้เหี้ยที่ไม่ใช่แบบรุ่นน้องกูอ่ะจบปะ
อะไรพูดทำ ไม่แล้วแล้วจะพูดทำเหี้ยอะไร
เออ มึงเอาเพื่อนมาเจอกูจบแค่นั้น
เพื่อนกูอยู่ไหนกูจะรู้เหรอ
จบ กูอยู่สมุทรปราการ กูอยู่บางพลีจบมึงมา
อ๋อบางเปียว
ปากน้ำไอ้บอมไอ้บอมไอ้บอมมึงบอกเลยอุ้ยไปอยู่ปากน้ำ
บางพีอ่ะบิ๊กซีบางพลีอ่ะเจอหน้าบิ๊กซีบางพลีจบไอ้สัตว์
กูอยู่กูอยู่ปากน้ำกูอยู่ปากน้ำ
ปะน้ำปะโอ้ยเหี้ยติดโควิดคุยเหี้ยไม่คุยกับมึง
ก็เดี๋ยวกูบอก
ใส่แมสใส่แมส
คุยคุย
คนรั่วอะไรเงี้ยเนี่ย
ชอบกูไหมเฮียคุยกูสนุกดีว่ะเฮียคุยแล้วสนุกอ่ะ
ไอ้เหี้ยใส่แมส.